ผมสิไล่อีกรอบนึงนี่พี่น้องเพราะว่าเอาตัวนี้ก่อนเฮ้ยเมื่อกี้ก็หายไล่ไปเนี่ยเมื่อกี้ เท่านั้นหายไล่ไปเนี่ย20,000เท่าไหร่เมื่อกี้เราหายเท่าไหร่
ไอ้25
25ตัวห้อง26หายเนาะ
เสียต้องเขา6,500
นั่นเพื่อนให้25
เดี๋ยว
โอ้ยมันถึงแล้วยังสิตอนอยู่เนาะ
เออ
พี่น้อง
ที่บ้านมาถึงว่าแพง
เจ้าของ
งัวถือตัวเอา
เขามาให้25แต่ว่าเจ้าของเจ้า265เมื่อกี้ละง่วงลูกบักงามนึงพี่น้องเมื่อกี้ละ โอ้
แม่มาพร้อมได้นี่
ใส่
นี่แล้ว
เมื่อกี้ละ
สมในเดือนหนึ่งอะไรนี่
แม่ม่านอีกต่างหาก
เสียงขายงวยกูนำในเด้อตัวนี้12,000อ่ะ
แม่ม่านลูกนี่ยางแก้มเลยพี่น้องสี
ไอ้นำในเด้อ12,000อ่ะ
ลูกมันคือสีต้น 7-8 เดือนเนาะ
เออ
ได้ป่าวะ
7 เดือน7 เดือน
7 เดือนนะเห็นบ่นี่เขาดอกให้เบิ่งให้สังเกตตำรามาสิเนี่ยแต่เขาน้อยเอามาสิเนี่ยแสดงว่าลูก7 เดือนลูกเทียบ31
บ่ลูกฮิวโก้ตัวเอา
ฮิวโก้ป่ะ เอาโก้โก้อู้น้ำรางเราไปอยู่ไหนบ่ขาดเลยป่ะ
แม่มาช็อกโกแลตพุ่นเด้นี่
แม่ผสมช็อกโกแลตเนาะ
เออ
แม่ผสมช็อกโกแลตไว้จักเดือนเลยเฮ้ย
30 มื้อแล้วเด้
ในรอบหนึ่งตัวรอบครึ่งเนาะ
เออเดี๋ยวรอบกลัว
รอบหนึ่งมัน22 วันครับ ในรอบครึ่งพอดี
เอา
เอา ผสมช็อกโกแลตไว้เด้อ ปึ๊บ โอ้ เอ๊ะนมมันไข่มันขึ้นจากสีน้ำมันวะ แสดงว่าลูกมันจะกินนมอยู่เลยนี่ 26,500เด้อเพิ่นห้องไว้ เอาเบรกมาเลขมาทีนี้
062
0 062
304
304
2046
2046เขาทายง่วงเมื่อกี้ตัวอะไรวะตัวใหญ่โอ้บอก เจ้าเดียวกับง่วงตัวฝุ่นเด้อพี่น้องเด้อฝุ่นแม่นเนาะ
เอออีหัวโลนอีหัวโลน
เอออีหัวโลนที่ว่าแบ่งโลกไปแบ่งมันขายเท่าไหร่วะเฮ้ย
แน่ ก็ผู้เฒ่าเราขาย20,000 กว่าหรอก
เออเนี่ย20,000 กว่าไปเบิ่ง ท่อนหลังที่ท่อนเทียบที่หลังพี่น้องครับไปเบิ่งเอาเด้อเพิ่นขายลูกไปแล้ว นมบักไงเลยพี่น้องเพิ่นขายลูกไปเรียบร้อยแล้วนี่ ไปเบิ่งเทียบตอนหลังพี่น้องได้ เพิ่น
มาสายแต่โชคดีมื้อนี้
โบ้ยไหลมากพอเอ้ย ไหลมาทางหน้าไหลมาเรื่อยๆ
19,500
นี่
ไปแล้วว่า
ใส่แล้วพ่อน้องใส่งวดเมื่อพอใส่ อีบ่
นี่แม่นครับ
แม่ไม่เลย3 ตัวเนาะพอเนาะ
แม่น
อันนี้แม่เขานี่ติดเขา
เออติดเขา
ติดเขาหมดเลยเขาตัวนี้เขา มันม่านบ่มันคือทองใหญ่สินี่
มันม่านตัวนี้ม่าน
ตัวนี้แม่ม่านเนาะแม่ม่านนะพี่น้องเด้อ วัวมีลูกมาแล้ว2 ตัว วัวมีเคยมีลูกมา2 ตัวตัวที่3คือสียุยทอง
สองตัว
2 ตัว
ตัวนั้นบ่ทันได้
ตัวนี้มีลูกมา2 ตัว ตัวนี้เท่าไรพอ
ตัวนี้21,000
21,000 บาท มีลูกมา2 ตัวตัวที่3อยู่ในท้องเอาเบิ่งเอาพี่น้อง เอาบักที่นี่แม่สาวน่ะ
แม่สาวก็21,000คือกัน
ซ้ำกันเนาะ
แมน
แม่สาวประมาณ2 ปีกว่าๆ
แมน
ใกล้ละใกล้ละใกล้สิสมได้แล้ว
ใกล้สิสมได้แล้ว
เอาไปฮอดบ้าน
กำลังขึ้น
มึงนั่นมึง
กินแล้วเทื่อนึงเราบ่ทันได้เสื่องเราสิขายนะ
โอ้ย ไก่ละไก่ละเบิ่งแล้วเบิ่งละจิ้มมันบิดบิดเลย เบิ่งไง2 ปีกว่าๆเกือบ3 ปีตัวนี้21,000สำคัญเนาะ
แมน
เอาประเทศตัวพุ่นล่ะ
ตัวนี้10,800 บาท
แกยังถือมาอีก
ตัวนี้เสื่องติดแล้วได้นี่
สมบ้านบ่
สมบ้านเฮานี่ล่ะสม
หมื่นก็อีก800 บาท
หมื่นกับ800 บาท
หมื่นก็800บ่แม่น8,000พี่น้อง
บ่แม่น18,000เด้
10,800 10,800ตัวนั้น21,000สมเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้21,000เด้อพี่น้องครับง่วงพ่อน้อง ตัวนี้แม่สาวเอาไปสมได้เลยตัวนี้
สาวครับไปสมได้เลยสาวใหญ่
สาวใหญ่
แถวคู่หนึ่ง
โอ้เสียงดังแห่งทุนมาพอมาเรียกโทรศัพท์มา เบอร์มา
082
082
753
75 082 753
3315
3315 082
08 082 753 3315
ครับผม งัวพน้องท่วน21,000
ครับ
10,800แม่นบ่
แมน
21,000สำคัญ
แมน
ไป21,000ตัวนี้
ครับ
เอา
รุดได้
รุดได้ครับโทรมาตอนนี้งัวอยู่สนามจดปากกาโทรมาหาจอกตอนเอา
โทรโลด เดี๋ยวไปส่งเลยนะสิปิดรายการขาย
ครับ
เพราะอยากให้มันออกประเทศนอกนะ
แม่นแม่นแม่น โอ้สีลายก็มีไว้ของไผเราเนี่ย สีลายมาจากไหนล่ะเฮ้ย
ของเพิ่นครับยื่นอยู่พุ่น
ใช่ล่ะ
ผู้ใหญ่บ้าน
ใส่
ของผู้ใหญ่ไหม
ขายแล้ว
นี่ละ เอาเงินมา ตัวละ4,000ต่อได้
ตัวละ 4,000
ตัวละ 4,000
4 32
เออ
ตัวละ4,000
2,000เด้อ
4 32
เรียบร้อยได้
4 32เอา4 32
บอกเพิ่นเด้อพี่น้องทั้งบ้านก็อย่าสิขายแพงหลายเด้องัวมันราคามันบ่มีราคา
เอา
พี่น้องทั้งบ้านก็อย่าสิขายแพงนะเด้อบ่มีราคาเบิ่งทีละ3โต12,000
3ตัว12,000โอ้ย
บ่มีราคา
สูสีก็ราคาหมูเนาะ
ครับนี่มื้อนี้จะโมงแล้วนี่ตอนนี้
จักโมงเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่เพิ่นเบิ่ง
นี่
ตัวเบิ่งมันจักโมง
ตอนนี้8โมงตอนนี้8โมง7 นาทีแล้ว
เหลือเต็มสนามคือเก่า
เหลือเต็มสนามงัวขายบ่ได้เลย
แม่นบ่เขาก็ว่าแม่นสังเกตอยู่แล้วมัน
ขายบ่ได้เลย
เหลืออะไร
เมื่อบ่ได้
โอ้เป็นไปได้เป็นไปได้
หลายปานใดตัวนี้
เอาอาการเมื่อกี้ ตามที่เขาบอกนะพี่น้องครับผมก็บ่ได้ไปคัดค้านเขาได้เบิ่งกันแล้วเบิ่งสถานการณ์แล้วมัน ก็สิแม่นคือเขาบอกอยู่เลยนะ
อยู่ด้วยกันนี่
เจ้าไว้เชือก ตัวเท่าไหร่ลอย
ตัวละ14,500ครับ
อุ้ยเดี๋ยวก่อนนั่งก่อน อุ้ยตัวแม่นี่สีจำปาเนี่ย ตัวแม่สีจำปาหน่อยเนาะตัวละ14,500ป่ะ
ครับตัวละ14,500
ตัวแม่อีกต่างหาก ตัวแม่ทั้งสองเลยเนาะ
ตัวแม่ทั้งสองครับ
ต้นโตแข้งขา ได้พี่น้องแต่ออกสีจำปาขึ้น คือแม่นสีเม็ดข้าวเปลือก สีเม็ดข้าวเปลือก ก็ซื้อไปเดี๋ยว14,500เด้อตัวใหญ่ที่ดอกพ่ออยู่นั่น ตัวนี้ก็เนื้อหลายเนาะอ่านเป็นเนื้ออะไรตัวนี้เลย แต่ละคนมักใส่เบอร์มา
087
087
44
44
21
21
226
226เอา14,500พ่อไปเรื่องพี่น้องตัวใหญ่ไหนได้เปรียบไปนะเนาะ
ครับครับ
ราคาสำคัญพี่น้องครับแต่มันอ่อนกว่าเนาะโอ้ออกมาให้งามมาที่พี่น้องหุ่นน้ำรางเราได้เห็นว่า บื้อน้ำรางเราได้มาเลยตัวนี้ นี่นะอ่อนซ่อนตัวละ4,000นี่เราเนี่ย3ตัวนี่โอ้ย หัวหลุนตัวนี้เด้อพี่น้องโทรมาเด้อตัวนี้ วัวอยู่ในสนาม เอา นั่นงามอยู่พี่น้อง แกถือแดดให้แต่งามกว่าเก่า ตัวละ4,000งัวไล่ นี่งัวตัวละ10,500ตัวนั้นอะไรไปตัวนั้น
ยังสิรถอีกคือเก่า
10,500ยาวตัวนี้ยาวได้เปรียบ ห้องแต่มัน โศกหน่อยนึง แม่สาวเอาไปใส่หญ้าดีๆบำรุงดีๆพี่น้องเป็นแม่พันธุ์ไหนเลยตัวนี้ มี2ตัวนะ2ตัวนี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ กระเบื้องที่ไรพี่น้อง8 โมงเราง่วงยังหลายอยู่เลย โอ้ไปเลยตัวนี้ ลูกแดงลูกผู ตัวนี้10,500พี่น้องครับเด้อ 10,500งัวทีมงานโพสีสุวรรณ นี่มี2ตัวของเราเขาหายเราเนี่ย เอาเหล็กมา
เดียวนั่นละ
เอาเหล็กมา เอาเหล็กมา
0990
0990
152089
152089ไอเวียนเด้อตัวใหญ่มันอีรีวะเขาให้อีเท่าไหร่
ให้อีดี
เจ้าซื้อมา28,000เขาให้22,000
ให้22,000
โอ้ยพอเลยขาดทุนไปกำไรไหมกำไรลง กำไรลงพี่น้องบ่ขายเก็บไว้ข้างใน
ขาแข็งดีเพื่อนกูรับประกันให้คนเจ้าของ ฮะ กูจะเอา6,500
<laughs> ซื้อมากกว่า20,000แล้วจะมา10,000เลย หมื่นล่มนี่ ตัวนี้ แทนบ่เขาอ่านบ่ เอา งัวขามานี่เลื่อน ที่เขายาวเนี่ยถอยก่อน ผมย่านงัวเนี่ยเขายาวผมย่านเนี่ย ผมเคยถือมันต่ำแม่ผมย่านเลยเอ้า
15,500ครับ
15,500 บาทแม่สาวแม่สาวหน่อยเนาะ สูงเมตร45กว่าได้อยู่ดอก สูงเมตร45กว่า เดี๋ยวเราไปนอนครับ รอแป๊บหนึ่ง15,500ได้เนาะ งวดนี่ถึงปีกว่าไปปีเดียวปะ ปีกว่าอยู่ดอกเนาะ เอาวัวปีกว่าอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเขายาวเนี่ยตัว นี่ย่านที่นี่ง้อไอเวียนเนี่ยเหรอ ดึงหนาดีดิลูกเชิดหนาไปดิ ง้อปีกว่าอยู่ตัวนี้แม่พันธุ์เนี่ยบอกได้พี่น้องเพราะว่ามันสูง แข้งขาเด็บเรียว
แข้งขาดี
แข้งขาดีสองหนึ่ง
เมื่อวานนี้
15,500เบิ่งถ่ายตัวนี้งามอยู่ผมเบิ่งเลยตัวนี้งามอยู่
แม่
เมตรห้าเมตรเกือบ50กว่า45กว่า เลขมาอ้ายเพิ่นเลขโทรศัพท์
093
093
419
419
3212
3212 15,500ต่อได้ครับ
ครับผม
งวดเกือบ2 ปีเลยชน แม่สาวยังสวยตัวนี้สวยสวยโปร่งโปร่ง ปึ๊บถอยก่อน เบิ้งที่เรางวดตัวละ20,000กว่า ค่าย22,000ไอเวียนเราเอาซื้อมา28,000ขาดทุนไปถึง6,000กว่าเราไปขายแล้วเราวะ งูเนื้อกันเริ่มอืดๆพี่น้องวันนี้ ผู้ใดผู้ขายเนาะผู้ใด สุดยอดตัวนี้สวย แม่ใจลูกดีพี่น้องน้ำล่างที่เราอู้ยาวบัวขาดที่เนาะ สวยๆเลยพี่น้อง
ไม่ได้บ่แม่นผาทุเล่
ยาวเลยยาว
ผาทุเล่ตัวนั้นแม่น
หมื่นเท่าไรตัวนี้เฮ้ย
16,500
16,500 บาทนั่งพับเพียบอย่างดีเลย
ต่อได้
ผู้น่ะนางงามพี่น้องนั่งพับเพียบยังเป็นเลย มีมารยาทดีเนาะ
ของพ่อไปวัดไปว่า
ลงกล่องปั๊บมารยาทดีเนาะนั่งพับเพียบเลยพี่น้องเอ้ยพ่อไปเลี้ยง16,500 16,500แม่นบ่
แม่น
เอา
ต่อได้
ตัวนี้ล่ะ
ตัวนั้นเอา4,200
4,200 บาท
เออว่าบ่พ่อ
ง้อพ่อ5,000พี่น้องเอ้ย
เครื่องหมื่นอีกเด้น่ะ
4,000เนาะ
ตัวนั้นผาทุเล่
เอา มี3ตัวให้เลือก <coughs> ตัวนี้พ่อไปเลี้ยงบ่เคยเนาะ
สุดยอดเลยเนาะ
เออก็ทายอยู่งวดไทยไทยไทยหน่อยเอิ้นไทยหน่อย ลุกกันเร็ว ลุกทางหัวมันเอานอนนอนของมัน
โอ้ย ราคาบอกไว้นั่นคือเขาก็ขายราคาตรง
เอาเลขมาก่อนจะพาเปล่าเลขมาก่อน
061
061
049
049
7304
7304ตัวนั้น 4,000 กว่าบาท
หน่อยทำมื่นหน่อยทำมื่น
มาเอาตัวนี้ไอ้มา ใส่แม่ลูก
นี่แม่ลูกครับ
ปุกมันที่ละเอาลูกมายื่นออกอากาศให้ลูกไป ทำมาหากินในโลกเลย ออกแคทวอล์กในโลกไปอุ้ยตัวผู้ลูกแม่ผู้ลูกผู้เนาะ
ลูกผู้ครับ
เท่าไรเปิดเท่าไรไอ้
5,500ครับ
15,500
ครับผม
ลูกผู้เป็นงัวไทยกระ
แรก
ไทยลูกกระทบมาแล้วแม่เพิ่นน่ะ
ครับ
คือไทยกลางเนี่ยบ่ได้ไทยกลางไทยกลางเนาะ เอา ต้นไหนแม่นวะกลางรถน่ะ
แม่นแม่น
ต้นนี้เท่าไหร่
5,500ครับ
15,500ตัวเมียตัวเมียตัวเมีย
สาว
แม่สาวอุ้ยตัวนี้งามพี่น้องงามงาม
ได้ราคาหมดเลยละทุกตัวเลย ได้หมดทุกตัวก็ให้หมดทุกตัวทั้งแม่ทั้งลูก
ตัวนี้สวยตัวนี้สวย
ครับ
ตัวนี้สวยตัวนี้สวย
ครับ
ยาวเนาะ
ยาวดี
พี่น้องเออสิแจ้งพี่น้องเวลาซื้องัวยาวไม่ได้เปรียบเด้
ครับ
เป็นหยังหัว เนื้อมันหลาย
เครื่องก็ได้เครื่องก็ได้ได้หมดทุกอย่าง
เนื้อมันหลายเนื้อมันหลาย
ครับผม
15,500
15,500ครับ
ตัวฝุ่นกับหมื่น
5,500
ซ้ำกัน
ครับผม
แต่ว่าผมเอาสองตัวดีกว่า
เออแล้วจะมักแล้วจะมักแล้วจะมัก
ตัวนี้ดีสองตัว
เออแล้วจะมัก
เอาตัวนี้ลูกผู้ เอามองตัวนี้พี่น้องครับงัวเลี้ยงเนาะคือนี่งัวเลี้ยงงัวเลี้ยงเด้อพี่น้อง
ได้หมดทั้งแม่ทั้งลูก
ออกจำๆเลย
ครับผม
เรียกป้ามาที่นี่พี่
06
06
500
500
94019
94019ยังคือนาบูเด้อย่างมั่ง
น้ำบูที่บ่ได้ขาย
บ่ได้ขายบ่เจ้าจู้มาจังรอบไปงัวตัวนี้จังบาทมานี่ก่อนจะเฝ้านี้ เจ้า ตัวไหนไอ้เงา
ฮะ
สิขายตัวไหนตัวนี้
จะขายมือนึง
อีหลีป่ะ
ครับ
สามนัดบ่ได้ขายอีกแล้ว
เจ้าจะไม่เก้ทับตัวไหนนี่แหละเขาสิขาย 12,000ตัวไหน11,000ครับตัวนี้ดีหมื่นเดียวซื้อเบอร์ไอ้ ปาดง่วยยาวเฮา
ประเทศไทยบ่งัวราคา
งัวราคา11,000พี่น้องง่วยยาว
บอกพี่น้องสิขายงัวทั้งบ้านเนี่ยว่ามันแพงมันถือ
เอาเบิ่งพี่น้องงัวตัวละหมื่น ตัวแม่ต่างหากได้พี่น้องเบิ่ง จุ้ง
เดี๋ยว10,000ยังต่อได้อีกเด้
เจ้าจุ้งจังรอบไปนี่อ้ายเงา
จุงรอบเดียว
บ่รอบสองนี่เศร้ากลับบ้านเล่นบ่กับบ่ได้ขาย
ครับ
เอาใส่เบอร์มาไอ้เงาใส่เบอร์ก็ลงศูนย์
บ่มีเบอร์โทร
เบอร์เดียวเบอร์เดียว
เบอร์นี้เด้อ
เบอร์เดียว
เบอร์เดียวใส่ได้ฮอดสี่เจ้า
ขี่คลิปเดียวกันบ่นี่
ครับ
ครับครับ
หมื่นเดียวพี่น้องเมื่อกี้ละงัว11,000
ทีมงานผมเป็นหัวหน้าใหญ่
เออใส่เราลุไปใส่ตัดร่องไปใส่
ถ้าท่านหัวหน้าใหญ่นั่นเขาอยู่ขายหมู เดี๋ยวมาไม่ได้ให้ผมรักษาการแทน
รักษาการแทนเอาแต่คลิปนี้พอดีเลยนี่มานั่งอยู่ห้องนี่
เออ
ม่วนตัว
จอดเนาะ ได้ก็ได้